สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาเที่ยว ร้านลำดีตี้ ขัวแดง ก็จะมีสะพานคล้ายๆสะพานโกลเด้นเกตสีแดง อยู่ด้านหน้าของ ร้านอาหาร ประตูด้านหน้าร้าน ลำดีตี้ขัวแดง พอได้ยินชื่อร้าน ก็จะทราบความหมายของคำเมือง ขึ้นมาทันที ลำดีตี้ขัวแดง แปลว่าอร่อยดีที่สะพานแดง ซึ่งหมายถึง สะพานโกลเด้นเกตจำลองเล็กๆ ใกล้กับร้านที่ประดับประดาไปด้วยดวงไฟ เพิ่มความสว่างสวยในช่วงค่ำคืน และยังเป็นมุมยอดนิยม ของคนชอบถ่ายรูป ที่นี่เสิร์ฟอาหารพื้นเมือง และอาหารอร่อย ของเมืองเหนือรสเข้มข้น ทั้งน้ำพริกหนุ่ม แหนมผักสดและผักต้ม ที่มีให้เลือกตักไม่อั้น แกงฮังเลและจิ้นแซ่บขัวแดง ซึ่งรับรองว่าลำดีแน่นอน นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกของร้าน ก็จะมีภาพถ่ายของบุคคลสำคัญและก็ดังๆที่มาสัมผัสที่ร้านนี้อย่างพระองค์โสม นะฮะก็เคยมาทานที่ร้านนี้ ด้านนอกก็จะสวยงาม สำหรับร้านนี้อยู่ใกล้ๆกับมหาลัยพายัพนะครับ ก็จะมีทางขึ้นทั้งสองทางนะครับ ก็คือด้านหน้าก็จะเป็นสะพานโกลเด้นเกตสีแดง ส่วนด้านหลังก็จะมีทางเชื่อม นะ ขึ้นสู่ร้าน ร้านนี้ได้รับรางวัลมิชลินไกด์ตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2023 ภายในร้านประดับประดาไปด้วยเครื่องเรือน เครื่องครัวที่สวยงามและคลาสสิก อย่างลงตัว
วันนี้ก็แนะนำร้าน ลำดีตี้ขัวแดง ครับโดยสัญลักษณ์สำคัญคือสะพานสีแดง ทางเหนือเรียกว่าขัวนะครับ ร้านก็เรียกสั้นว่าร้านขัวแดง เป็นอาหารพื้นเมือง ที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของเชียงใหม่ นะครับร้านนี้มีอาหารพื้นเมืองหลายอย่างที่อร่อย นะครับเช่นไส้อั่ว ลาบหมูก็อร่อยนะครับ มีหลายอย่างที่ อร่อยแล้วก็อยากนำเสนอร้านนี้ เป็น จุดหนึ่งร้านหนึ่งของเชียงใหม่ที่ อาหารอร่อยสำหรับ อาหารพื้นเมืองนะครับ เชิญได้นะครับ
ร้านนี้น้าอ้วนชวนหิว เคยมารีวิว สำหรับที่อยู่ของร้านนี้อยู่ที่โครงการ V Community ถนนวงแหวนเส้นมหาลัยพายัพ ซึ่งหาไม่ยาก สำหรับโครงการนี้ค่อนข้างจะใหญ่โต มีโลโก้ตัวสีฟ้าใหญ่ๆอยู่ด้านหน้าโครงการ ถ้ามาจากทางมหาลัยพายัพก่อนถึงโฮมสุขภัณฑ์นั่นเอง ลำดีตี้ขัวแดง มีเมนูเลิศรสมากมาย สำหรับเมนูที่เราสั่งวันนี้ประกอบไปด้วย ออเดิร์ฟเมืองนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ตามด้วยแกงหน่อไม้กระดูกหมูอ่อนนะครับ แหนมปีกไก่ ยำใบมะกรูด ผักเชียงดาทอดไข่ แกงขนุน ยำใบมะขามอ่อน ตบท้ายด้วยไส้อั่วค็อกเทล นอกจากนั้นก็มี ไอศครีมและน้ำต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น อัญชันมะนาว อัญชันมะพร้าว และน้ำลำไยผสมชาอูหลง อย่าลืมมารำดีตี้ขัวแดงนะครับ